ส่วนตัวรู้จักมาตั้งแต่แบบน้องได้ The Voice ใหม่ๆนะน้องเป็นคนน่ารักนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าจริง ๆ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะบ้งนะ
คุณผู้ชมคะจากกรณีที่เบียร์ เดอะวอยซ์ นะคะได้มีการแสดงความคิดเห็นถึงกรณีสื่อทำแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียด้วยการโพสต์ข้อความบอกว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับว่ามันจะทำให้อะไรดีขึ้นงั้นแหละ เอาลองมาสนใจเรื่องที่มีสาระกันบ้างดีกว่าไหมให้แสงคนที่ทำเพื่อธรรมชาติคนที่นำเสนอความรู้ดีๆแต่โดนไล่ออกอย่างไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดดูไหมเบียร์ไปเที่ยวทะเลบ่อยนะแล้วรู้สึกชื่นชมขอสนับสนุนอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งต่อมาก็มีประเด็นทั้ง เอฟ ซี ฝั่งเบียร์ เดอะวอยซ์ และฝั่งของหนุ่มกรรชัยนะคะที่หาว่าข้อความที่หนุ่มกรรชัยโพสต์เนี่ยหมายถึงเบียร์ซึ่งหนุ่มก็ออกมาชี้แจงบอกว่าก่อนหน้านี้ที่น้องเบียร์โพสต์ว่าทำไมทำแต่เรื่องผัวเมียทำไมไม่ทำเรื่องอื่นๆที่มันมีสาระบ้างซึ่งผมเห็นแต่ผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะผมเข้าใจว่าหลายคนก็คาดหวังแต่ก็ไม่แน่ใจว่าน้องหมายถึงโหนกระแสด้วยหรือเปล่าแต่อยากบอกว่าผมเข้าใจที่หลายคนคาดหวังให้โหนกระแสทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งจริงๆเราก็ทำเรื่องอื่นอยู่แต่เรื่องผัวเมียมันเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสมันก็ตรงตามชื่อแล้วว่าโหนกระแสพอน้องลงมาโพสต์แบบนี้หลายคนเลยอาจเข้าใจว่าน้องมาโพสต์ถึงผมแต่ผมไม่ได้ติดใจจากนั้นผมก็ไปโพสต์ยาวๆแต่ที่ผมโพสต์ผมไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์ผมโพสต์ถึงบุคคลบางท่านที่เข้าใจผมคลาดเคลื่อนไปและพอผมโพสต์แบบนี้ออกไปน้องเบียร์อาจจะเข้าใจผิดก็เลยมีการไปโพสต์เพิ่มเติมอีกทำให้คนที่รักผมออกมาปกป้องผมเข้าไปคอมเมนต์น้องเบียร์และตัวผมเองก็ไม่สบายใจเพราะผมไม่มีเจตนาพูดถึงน้องเบียร์แต่ผมก็เข้าใจคนที่รักผมพอผมโดนแซะเขาเลยเข้าไปปกป้องผมผมเลยโทรหาเอเจนซี่ที่ดูแลน้องเบียร์ว่าที่พี่โพสต์ลงไปไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์นะ
แต่ที่ผมโพสต์อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์นะ
อืม
ต้องบอกก่อนไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์ผมพูดหมายถึงบุคคล บางท่าน นะฮะที่อาจจะแบบเข้าใจแบบคาดเคลื่อนไปก็เลยอธิบายให้ฟังแต่เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลย
อืม
พอผมโพสต์อันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าทางฝั่งน้องเบียร์เนี่ยน่าจะเข้าใจผิด
อืม
ก็เลยมีการไป โพสต์เพิ่มเติมอีก
ขณะเดียวกันค่ะหนุ่มกรรชัยก็ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ต่อทำ เอฟ ซี เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันกระหน่ำเลยทีเดียวถ้าจะล้ำเส้นบิดเบือนข้อเท็จจริงกันขนาดนี้ก็รอรับหมายเลยแล้วกันปล่อยผ่านมานานแล้ว ล่าสุดหนุ่มกรรชัยก็เคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะพร้อมโพสต์หมายศาลและแคปชั่นว่าคำฟ้องจากนักข่าวกากๆคนหนึ่งผมไม่ได้ฟ้องเพื่อเรียกเงินหรือค่าเสียหายนะครับผมฟ้องเพื่อให้มีโทษจำคุกสถานเดียวถ้าผมชนะต่อให้รอลงอาญาคุณก็จะมีประวัติอาชญากรรมเป็นชนักติดหลังไว้จะได้คอยระวังตัวเองไม่ไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีก แต่ก็ดูเหมือนเบียร์เดอะวอยซ์จะไม่ได้อินอะไรกับการที่หนุ่มกรรชัยฟ้องนะคะเธอยังเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์คลิปเต้นและร้องเพลง My Boy ท่ามกลางทัวร์ลงอย่างหนักเลยค่ะ ชาวเน็ตก็เข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆไปให้สุดครับน้องเบียร์ใจสั่นแต่ปากดีพยายามทำให้ตัวเองดูเป็นคนไม่แคร์อะไรปรึกษาครอบครัวเรื่องโดนฟ้องบ้างไหม หมายเรียกไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งเต้นจนเพลินเป็นห่วง คำว่าสลดใช้กับเธอคนนี้ไม่ได้จริงๆขณะที่รายการหิวแสงค่ะดำเนินรายการโดยแทคภรัณยูก็พูดคุยกับแจ็คเกอรีนนะคะนักข่าวสายบันเทิงตัวแม่ตัวมัมด้วยการยิงคำถามที่ว่านิสัยที่แท้จริงของเบียร์เป็นยังไงซึ่งแจ็คเกอรีนก็ตอบว่าส่วนตัวรู้จักมาตั้งแต่น้องได้ The Voice ใหม่ๆน้องเป็นคนน่ารักแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะบ้งคือจริงๆผู้จัดการส่วนตัวน้องอดีตก่อนหน้าก็รู้จักกันคือน้องมีฟีลเวลาไปทำงานนู่นนี่สนุกสนานให้สัมภาษณ์ปกติแต่ว่าพอหลังไมค์น้องจะเป็นแบบงงๆและจะมีความเชื่อมีความมั่นใจอะไรแบบนี้ก็ที่แม่ดังเขาบอกอาจจะมีความแพ้ภัยความมั่นตัวเองนิดหนึ่งก็เลยเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้เกิดขึ้นน่ารักแต่บง
ส่วนตัวรู้จักมาตั้งแต่แบบน้องได้ The Voice ใหม่ๆน้องเป็นคนน่ารักนะคะ
จ้ะ
แต่ว่าจริงๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะบ้งนะ
ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ทางทนายเดชากิติวิทยานันท์ก็เข้ามาให้ความรู้เพิ่มเติมทางด้านกฎหมายโดยกล่าวถึงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องว่าการโพสต์ข้อความทำให้คุณหนุ่มได้รับความเสียหายบุคคลทั่วไปเข้าใจว่าเป็นคนไม่ดีเป็นการใส่ความผู้อื่นให้ได้รับความเสียหายอาจเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาได้คดีนี้คุณหนุ่มกรรชัยคงต้องฟ้องแน่นอนครับเพราะมันเข้าองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสองแปดดังนั้นใครจะโพสต์ข้อความก็ต้องระมัดระวังนะครับคุณหนุ่มเอาจริงครับ
เรื่องของคุณหนุ่มกรรชัย นะครับเมื่อคืนนี้ก็มีการโพสต์ถึง น้องผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับว่าเป็นกรณีว่าไปพูดถึงเขา แล้วก็คุณหนุ่มคุณหนุ่มก็มองว่ามีข้อความที่เขาได้รับความเสียหายก็น้องคนนั้นก็มีการพูดเกี่ยวกับเรื่องวิจารณ์การนำเสนอข่าวของ นะสื่อมวลชนบางช่องเขาไม่ได้บอกว่าใครนะทำนองว่านำเสนอข่าวแต่เรื่องผัวเมียเรื่องทราย นะครับฮีโร่ทะเลทรายไม่นำเสนอ นะครับนะเอ่อนะ อืมนะครับไม่นำเสนอเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อสาระ คุณหนุ่มกรรชัยก็เลยบอกว่าเขาก็ทำในสิ่งที่เขาถนัด นะครับแล้วนะครับแล้วก็เรื่องเรื่องผัวเมียก็เป็นเรื่องศีลธรรมคนที่ไม่มีศีลธรรมมันก็ควรจะได้รับการตีแผ่ ก็เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ นะครับเถียงกันไปเถียงกันมาก็เมื่อคืนนี้คุณหนุ่มก็โพสต์ นะผมก็เข้าไปดูโพสต์ดูอะไรต่างๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคนนะ นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดังคนไม่ดังคนมีแสงแสงน้อยแสงมากระวังคดีหมิ่นประมาท นะบางคนเนี่ยมีแสงจ้าเลยวันๆนี่ห้าวเป้งเลยท้าคนนั้นท้าคนนี้อะไรระวังครับคดีความจะตามมา อยากให้ดูตัวอย่างคดีเพื่อนผมทนายตั้ม นะก็ห้าวเป้งสมัยก่อนนะ ห้าวกว่าอินฟลูเอนเซอร์ในสมัยปัจจุบัน นะนะครับไป วิพากษ์วิจารณ์ไปอะไรต่างๆท้าทายคนเยอะแยะ สุดท้ายศาลก็จำคุกคดีหมิ่นประมาทไม่รอการลงโทษคดีสหายแสงรองประธานสภานะไม่ไม่ไม่รอการลงโทษนะ เพราะฉะนั้นบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ห้าวเป้งทั้งหลาย ระวังจะไม่มีใครเขาตอบโต้กับคุณเพราะอะไรเพราะใครตอบโต้กับอินฟลูเอนเซอร์ในสมัยปัจจุบันเนี่ยกระแสมันแรง พอใครเห็นต่างเขาบอกไอ้นี่แทงสวนครับ คือเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้วทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ทะเลาะกับนักข่าวทะเลาะกับพิธีกรเขาก็ไปจ้างทนายฟ้องที่ศาลเหมือนกับกรณีทนายตั้มสุดท้ายทนายตั้มก็โดนไป จำคุก